ตาเอาผ้าคีริ้วไปเช็ดโต๊ะค่ะ กินขนมอะไรกันไว้แล้วก็เปิดค่ะ เช็ดเองค่ะ
เด็ก
อ่ะเช็ดโต๊ะค่ะ โต๊ะอยู่ไหน
เด็ก
เช็ดโต๊ะเลยค่ะ ถู อ่ะถูเลย อ่ะเช็ด อ่ะถู ถูให้สะอาด ถูเยอะๆเลย ถูเยอะๆเลยค่ะลูกหืม อ่าฮะลูกสาวของแม่เก่งจังเลย อ่ะเช็ดเสร็จยังคะ อ่ะเช็ดเสร็จยัง อ่ะไปเอาไปเก็บในห้องครัวค่ะ
ไม่
เช็ดเสร็จยังคะ อืม เช็ดเสร็จยังคะ ไปเอาไปเก็บในห้องครัว เสร็จแล้วไป
ไม่
เสร็จแล้วเร็ว
ไม่
อ่า ส่วนลูกชายนะคะ กินขนมเสร็จแล้ว เอาถ้วยของตัวเองแล้วเอาถ้วยของน้องมาล้าง อ่า อ่า ล้างจานเลยค่ะ อ่า ล้างเอง
เย้
<laughs> ไหนหันมาสิครับ หันมาสิครับพี่บีม จะเอ๋สู้ๆ <laughs> อ่าสิตา อ่าสิตาเอาผ้าคีริ้ววางเลยค่ะ
เองเอง
เออ เอาผ้าคีริ้ววาง อ่า วางเลย อ่า ช่วยกันทำมาทำงานนะคะ อ่ะพี่บีมล้างเสร็จยัง เราจะได้ไปเล่นต่อแล้ว
เอง
อ่ะเสร็จแล้วยัง โอ้โห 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 เช็ด เช็ดค่ะ เช็ด โอ้โห ขยันจังเลยไหนเช็ดดิ อ่ะ เสร็จ เช็ดเสร็จแล้ววางไว้เลยสิตา สิตาเอาผ้าคีริ้ววางเลยค่ะ เออ วางเลย
ดีนะ ไม่มีใครมา
อืม
ไม่มีย่ามาขับด้วยทาง
อ้าว อืม อ่ะ เช็ดเสร็จยังคะบีม ล้างเสร็จแล้วไป เราจะปิด
ยังยังยัง
เอาไปยังเหรอ
เหลือสองเหลือ เหลือสองอันเหลือสองอัน
เหลือช้อนอีกสองอันโอ้โห
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว โอ้โห สุดยอดเลย
เหลืออันนี้เหลืออีกอันนี้เหลืออีกอันนี้
โอเค one more โอเค finish already อ่า wash your hand ล้างมือเลยค่ะ โอเค ปิดก๊อกเลย ดันไปทางนู้น ดันไปทางนู้น โอเค finish already let's go bye
Let's go.
โอเค หันมาหน่อยครับ เช็ดมือ โอ้โห เริ่มถึงแล้ว เริ่มถึงแล้ว อ่ะ ไป เช็ดมือ อ่ะ เอาอีไปเก็บ โอเค ไม่ ไม่ ไม่ลาก ไม่ลาก ยกเลย โอ้โห พี่บีม ไม่ลากค่ะลูก โอ้โห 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 พี่บีมมีแรงเยอะ โอ้โห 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 อ่ะ ไป ไปเล่นเคยค่ะ บ๊ายบาย สิตา บ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เรียนไม่ได้
เอาใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
โอเค
ย
ช่วยกันทำงานใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
อ่านลิงน้ำ
เอาเลย